สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดุษณีสปาชาแนลค่ะ วันนี้พี่ดุษณีจะพามาเที่ยว อนุสาวรีย์ท้าวยศสุนทร เป็นเจ้าเมืองในอดีตนี่แหละ ท่านผู้นี้แหละอนุสาวที่เขาปั้นอนุสาวรีย์ไว้ เป็นคนที่มาตั้ง เมืองยโสธรจังหวัดยโสธรนี่แหละค่ะ สมัยนั้น ชื่อเมืองยศสุนทรนะคะ ก็ อนุสาวรีย์พระสุนทรราชวงศา เจ้าคำสิงห์นะคะ ประวัติท่านก็ประวัติพระ สุนทรราชวงศา เจ้าคำสิงห์วงเล็บนะคะ เป็นบุตรคนโตของเจ้าพระยาวิชัยราช บัตรวงศาเจ้าฝ่าย เจ้าฝ่ายหน้านะคะ ผู้ครองนครจำปาสัก เมื่อปีพศสอง พันสามร้อยห้าสิบสี่เจ้าพระยา วิชัยเดี๋ยวตาพี่ดุษณีก็ไม่ค่อยจะดีแป๊บหนึ่ง วิชัยบัตรวงศาถึงแก่ พิราลัยจึงได้ขอ จึงได้บอก กลับ มาอยู่ ที่บ้านสิงห์ตรงนี้ใกล้ๆบ้านสิงห์นะคะเพื่อนๆบ้านสิงห์ท่าและได้เอาใจใส่ กิจ พา ภารกิจบ้านเมืองเป็น อย่างดีได้ปฏิบัติสังขรณ์วัดสิงห์ท่า ให้ใหญ่โตขึ้น ปฏิบัติ ปฏิสังขรณ์วัดมหาธาตุให้รุ่งเรืองปีพศสองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ดพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ยกบ้านสิงห์ท่าขึ้นเป็นเมืองพระราชทานนามว่าเมืองยโสธร หรือเมืองยศสุนทร ให้เจ้าคำสิงห์ เป็น เจ้าครองเมืองนคร เมืองคนแรกเป็น เจ้าครองนครเอ่อเอ่อเจ้าเมืองคนแรก มีราช ธิดาธิดานามว่า พระสุนทร ราชวงศาก่อสร้างเมื่อพศสองพันสี่ร้อยห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ ผู้สนับสนุนการก่อสร้างดังนี้ พระราชรัตกวี เจ้าคณะจังหวัดยโสธร พระราชสุทธิธาจารย์เจ้าคณะจังหวัดยโสธร วงเล็บทอทง พระครูอนุรักษ์วรติดเจ้าคณะอำเภอเมืองยโสธร พระ โอ้ย ตาก็ลายนั่งขี้ตาขี้หูก็ขออภัยค่ะ พระอธิการบุญชเวศธรรมโมสโกหรือเปล่าคะ มองไกลๆก็มองไม่ค่อยเห็นนะคะ เจ้าอาวาสวัดป่าวังทิพย์วังน้ำทิพย์เทพสถิตวนาราม นายพงศักดิ์นาคประคา ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรพร้อมด้วยนายเทศมนตรีเมืองยโสธร สมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน หอการค้าจังหวัดราชการและพ่อค้าประชาชนจังหวัดยโสธร คำบูชานะคะ นะโมสามจบ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมติเมนา พุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ พระราชสุนทรราชวงศาวโลอิติ พุทธสังมิอิติอะระหังสหัสสกายังวะโลพุทโธนะโมพุทธายะมาสีสะมานัง ก็จะจะขอ ขอในสิ่งที่ต้องการขอนะคะ แต่ท่านก็เป็นนักรบอยู่นะ ดูอนุสาวรีย์ท่านสูงตั้งงาน เป็นอนุสาวรีย์ ก็พี่ดุษณีก็พามาเที่ยว ตรงนี้เขาเรียกบุ่งน้อยบุ่งใหญ่นะคะ เอ่อ ไปฝั่งนู้นก็เป็นน้ำชีค่ะ อยู่ไม่ไกลกัน เป็น เป็นที่ เอ่อ ออกกำลังกาย มีคำอธิษฐานขอนะคะ ขอว่า อ่า ไปรบจบศึกอะไรประมาณนี้ นี่ก็จะมีข้าทาสบริวารสมัย สมัยรัชกาลที่สองนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็พี่ดุษณีก็ อ่า เล่าประวัติของท่านยังไม่จบหรอก เป็นท้าวยศสุนทรน่ะ เรียกกันง่ายๆ เป็นท้าวยศสุนทร แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นที่ลานออกกำลังกายนะคะ รถจะเต็มสองฝากฝั่งน้ำชี ตรงนู้นก็ที่มองเห็นลิบๆก็จะเป็นที่สาธารณะเด็กเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปจบคลิปตรงด้านหน้าดีกว่านะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ดีใจที่ได้เกิดเป็นลูกหลานท้าวยศสุนทร นี่แหละคือท้าวยศสุนทร อนุสาวรีย์ เป็นคนที่ก่อร่างสร้างเมืองจังหวัดยโสธร ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ พี่ดุษณีก็อาจจะพูดแปลคำไม่ถูกศัพท์ก็ขอโทษขออภัยนะคะ เดี๋ยวถ้าหากว่า ช่วงนี้ก็เป็นเวลา จะห้าโมงแล้วล่ะค่ะ ห้าโมงกว่าๆแล้วล่ะ ฝนก็ทำท่าจะตกดูมืดครึ้มไปหมด ก็จะขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ กับพี่ดุษณีก็มาอ่าน มาถึงก็มาตั้งกล้องอ่านก็ยังไม่คล่องดีสักเท่าไหร่ เพราะว่าดูใกล้ๆก็ไม่ค่อยเหมาะ ต้องดูห่างๆสักนิดนึงค่ะ ก็ขอกราบขออภัยเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาแวะชม ดูคลิป แม้จะไม่มีสาระอะไร แต่ก็ศึกษาไปตำนาน ไปเรื่อยๆ ก็คงจะมีสาระเองนะคะ ขออนุญาต กราบขอบพระคุณเพื่อนๆ กราบขอบพระคุณน้องๆนะคะ ก็เอาท่านี้ดีกว่าไหมคะ นะคะ